สวัสดีค่ะ วันนี้มีสินค้าทั้งหมด สิบสาม เล่มค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูขนาดแต่ละเล่มกันนะคะ จะปีใหม่แล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดที่จะกลับบ้านนะคะ ยังไม่มี เอ่อ ของขวัญปีใหม่ไปฝากญาติพี่น้องหรือว่าญาติผู้ใหญ่จริงๆนะคะ ก็แอดไลน์หาแม่ค้าได้ โทรสายตรงหาแม่ค้าได้เลยนะคะ เบอร์โทรจะเป็น ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สาม นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยค่ะ ถ้าชอบเหมาเหมาทั้ง สิบสาม เล่ม โทรสายตรงได้เลยนะคะ คุยราคากันได้ ราคาเราจะไม่แรงนะคะ แต่สินค้าใช้งานได้จริง งานหนักลุยได้ทุกเล่มนะคะ วันนี้ มาดูเล่มที่หนึ่งกันค่ะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ สิบสามจุดสาม นะคะ เป็นแลมโบ้ ต้นไม้ใหญ่สับได้ กิ่งไม้ลุยได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่ชอบเดินป่านะคะ หรือเข้าสวนนะคะ ตัวนี้ ตัดต้นไม้ได้เลยนะคะ เหมาะมากๆเลย น้ำหนักดีมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ยาวอยู่ที่ สิบสามจุดสาม ใบกว้างอยู่ สองจุดหก สันหนา หก มิลนะคะ ด้ามอยู่ที่ เจ็ด นิ้ว เจ็ดจุดห้า นะคะ โทษทีค่ะ ด้ามอยู่ที่ หกจุดห้า ค่ะ เป็นด้ามไม้พยุงค่ะ ยาวรวมทั้งหมดเลยอยู่ที่ ยี่สิบ นิ้วนะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ แปดร้อย ค่ะ เล่มที่สองค่ะ เล่มที่สองยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว ใบกว้างอยู่ สองจุดเจ็ด สันหนา เจ็ด มิล ด้ามอยู่ที่ เจ็ด นิ้ว เป็นด้ามไม้ประดู่ ส่วนใบเหล็กแหนมนะคะ ยาวรวมเล่มนี้อยู่ที่ สิบแปด นิ้ว ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ค่ะ เล่มที่สามค่ะ ตัวนี้นะคะ ยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้ว ใบกว้างอยู่ สองจุดห้า สันหนา แปด มิล ด้ามอยู่ที่ หกจุดสาม ยาวรวมทั้งหมดอยู่ที่ สิบแปด นิ้ว ปล่อยออกอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ค่ะ เป็นด้ามไม้พยุงนะคะ เล่มที่สี่ค่ะ ที่สี่ตัวนี้ยาวอยู่ที่ สองจุดสี่ ใบกว้างอยู่ สองจุดหก สันหนา เจ็ด มิล ด้ามอยู่ที่ หกจุดสาม ยาวรวมทั้งหมดอยู่ที่ สิบเก้า นิ้ว ปล่อยออกอยู่ที่ เจ็ดร้อย ค่ะ เล่มที่ห้าค่ะ เล่มที่ห้ายาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว ใบกว้างอยู่ สองจุดห้า สันหนา เจ็ด มิล ด้ามอยู่ที่ หก นิ้ว ยาวรวมทั้งหมดอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้ว ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ค่ะ เล่มที่หกค่ะ เล่มที่หกยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว ใบกว้างอยู่ สองจุดห้า สันหนา เจ็ด มิล ด้ามอยู่ที่ เจ็ด นิ้ว ยาวรวมทั้งหมดอยู่ที่ สิบแปด นิ้ว ปล่อยออกอยู่ที่ เอ่อ หกร้อยห้าสิบ ค่ะ เล่มที่เจ็ดค่ะ ยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว ใบกว้างอยู่ สองจุดหก สันหนา หก มิล ด้ามอยู่ที่ หกจุดห้า ยาวรวมทั้งหมดอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ค่ะ เล่มที่แปดค่ะ ยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดหก นะคะ สันหนา เจ็ด มิล ด้ามอยู่ที่ หก นิ้ว ยาวรวมทั้งหมดอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้ว ปล่อยออกที่ หกร้อยห้าสิบ ค่ะ เล่มที่เก้าค่ะ เล่มที่เก้ายาวอยู่ที่ สิบจุดเก้า ใบกว้างนะคะ อยู่ที่ สองจุดห้า สันหนา หก มิล ด้ามอยู่ที่ หก นิ้ว ยาวรวมทั้งหมดอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้ว ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ค่ะ <coughs> มาดูเล่มที่สิบกันค่ะ เล่มที่สิบยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดหก สันหนาหกมิล ด้ามอยู่ที่หกนิ้ว ยาวรวมทั้งหมดอยู่ที่สิบแปดนิ้ว ปล่อยออกอยู่ที่หกร้อยห้าสิบค่ะ เล่มที่สิบเอ็ดค่ะ เล่มที่สิบเอ็ดยาวอยู่ที่ สิบจุดแปด นะคะ ตัวนี้ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดเจ็ด สันหนาหกมิล ด้ามอยู่ที่หกนิ้ว ยาวรวมทั้งหมดอยู่ที่สิบเจ็ดนิ้ว ปล่อยออกอยู่ที่หกร้อยห้าสิบค่ะ เล่มที่สิบสองค่ะ สิบสอง ยาวอยู่ที่สิบสองนิ้ว ใบกว้าง โทษทีค่ะ เล่มที่สิบสอง ยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้ว ใบกว้างอยู่ สองจุดห้า สันหนาเจ็ดมิล ด้ามอยู่ที่ หกจุดแปด ยาวรวมทั้งหมดอยู่ที่สิบเจ็ดนิ้ว ปล่อยออกอยู่ที่หกร้อยห้าสิบค่ะ เล่มที่สิบสามนะคะ เป็นมีดแล่เอาไว้สับกระดูกหมูได้นะคะ แล่เนื้อ แล่ปลา หั่นพริก หั่นมะนาว หั่นกระเทียมนะคะ ตัวนี้นะคะ ยาวอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด ใบกว้างอยู่ สองจุดเจ็ด สันหนาเจ็ดมิล ด้ามอยู่ที่หกนิ้ว ยาวรวมทั้งหมดเลยจะอยู่ที่สิบสามนิ้วนะคะ ปล่อยออกอยู่ที่หกร้อยค่ะ ชอบเล่มไหนนะคะ ทักแชทมาหาแม่ค้า หรือโทรสายตรงนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สาม นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้เข้ามาหาแม่ค้าได้เลยค่ะ หรือชอบทั้งหมด สิบสาม เล่ม ราคาคุยกับแม่ค้าได้นะคะ ราคาเหมาๆเลยนะคะ วันนี้แม่ค้าขอจบไลฟ์แค่นี้นะคะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ ฝากลูกค้าติดตามเพจช่างสันและช่อง YouTube ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ